ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้ฉันเจอรักแท้สักทีเธอไม่ว่าจะแม่องค์ไหนเนี่ยฉันก็ขอมาหมดแล้วครั้งนี้ขอฉันเถอะนะสาธุ
โอ๊ย เจ็บแล้วเว้ยใครวะ แตกหมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ขอโทษจริงๆนะคุณคือว่าเมื่อกี้ฉันกำลังขอพรอยู่อะ
ขอพรอะไรของคุณ ขอพรหัดดูหัวชาวบ้านเขาบ้างสิ โอ้ยเจ็บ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  ไม่คืนแล้ว
ขอโทษนะคุณ ขอโทษจริงๆนะ
ทำอะไรอ่ะ เธออีกแล้วเหรอ
ฉัน อยากขอโทษคุณจริงๆนะคะที่โยนเหรียญใส่หัวคุณเมื่อกี้
ช่างมันเถอะไม่เป็นไรเล่า แล้วนี่ คุณซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ก็ พวกขนมอะค่ะ
<laughs> ขอบใจนะแต่ไม่เป็นไรหรอก อีกสักพักผมไปทำงานแล้ว
คุณทำงานที่ไหนเหรอคะ
ผมเหรอ นู่นไงอู่แถวหัวโค้งตรงนั้นน่ะ
แล้ว หัวคุณเนี่ย ยังเจ็บอยู่ไหมคะ
โอ๊ย อะ ล้อเล่น <laughs> ไม่เจ็บแล้ว ว้าว
คุณเป็นช่างซ่อมรถใช่ไหมคะ เอาไว้วันไหนว่างๆเนี่ยฉันเอารถเข้าไปให้คุณดูได้ไหมอะ
ได้สิ ผมนี่ซ่อมเลยทุกอย่างเลยนะ <laughs> เฮ้ย แย่แล้ว ผมต้องรีบไปเข้างานก่อนนะ สายแล้วอ่ะ เออ คุณจะว่าอะไรไหมครับถ้าผมอยากจะ ขอเบอร์คุณไว้หน่อยอะ
ได้ค่ะ
พร้อมเลยนะ
นี่ค่ะ เบอร์โทรของฉัน
ขอบคุณมากเลยนะสำหรับวันนี้ ผมสนุกมากเลย ไปก่อนนะ ตายแล้ว
สาธุ ความสัมพันธ์ของเราเหมือนจะไปได้ดี แต่หลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย ฉันพยายามเดินผ่านทางที่นึกว่าจะเจอเขา แต่ก็ไม่เจอ
ฮัลโหลครับ มีพัสดุมาส่งครับ
อ่ะ ค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ ฉันไม่ได้ขอเบอร์โทรเขาไว้ ฉันคงทำได้เพียง รอเขาโทรกลับมา สวัสดีค่ะ
ว่าไงจ๊ะคนสวย หุยตาหวานจัง มีอะไรให้พี่ซ่อมเหรอจ๊ะน้องตาหวาน
ไม่มีค่ะ
หรือว่าสนใจอย่างอื่นไหม สนใจไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าวจะไปไหนล่ะน้องตาหวาน ตามไปดูหน่อยแล้วกัน
4 17เฮ้ยทำอะไรอ่ะ จะต้อลูกค้าเหรอ ไปเลย
สวัสดีค่ะ
แล้วมีอะไรหรือเปล่า
คือว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ หนูเจอกับไพแต่ว่า ไม่มีเบอร์ติดต่อเขาเลยอะค่ะ ตอนนั้นเขาเล่าให้ฟังว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่ พี่อะคือเพื่อนของเขาใช่ไหมคะ
พี่เป็นเพื่อนภัยเอง แต่ว่า ภัยมันน่าจะตื่นสายนะวันนี้เพราะนี่เวลางานแล้วนะมันก็ยังไม่มาเลย แต่ไม่เห็นภัยจะเล่าเรื่องของน้องให้พี่ฟังเลยนะพี่ไม่รู้เลย
จริงเหรอคะ ฉันก็คิดไว้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฉันให้เบอร์ติดต่อเขาไปอะแต่เขาก็ไม่ติดต่อกลับมาเลยอะ ขอบคุณมากนะคะ ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับครับ
พี่ ทำไงดีเนี่ย พี่คะ อย่าบอกเขานะคะว่าหนูมาที่นี่อะค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค โหยไพ กว่ามึงจะเสด็จมาทำงานได้เนี่ยนะดูเนี่ยกี่โมงแล้ว
โทษทีว่าเดี๋ยวกูตื่นสายนิดหน่อยอะ
เอ้ยเออแล้วไอ้น้องคนนั้นน่ะที่มึงบอกว่าเจอที่สวนสาธารณะเป็นไงบ้างวะ เดี๋ยวคุยต่อปะ
โอ้ยเธอเป็นคนสวยมากเลยนะเว้ย ทันทีที่เธอหันมาสบตากับฉันนะโอ้ย เหมือนเวลามันหยุดนิ่งไปเลยว่ะ กูได้คุยกับเขาด้วยนะเว้ยแล้วก็ขอเบอร์เขามาแล้วด้วย แต่กูเนี่ยดันทำหายสิ
อะไรวะของงี้ทำหายได้ไง พลาดแล้ว
ก็เออดิ เสียดายมากเลยว่ะไม่รู้จะได้เจอเธออีกไหมเนี่ย รักแรกพบมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่แหละเหตุผลที่กูมาสายมัวแต่ฝันถึงเขาเนี่ยแหละ
เออแล้วเสียดายไหม
เออ
แต่วันเนี้ย มีคนรอมึงอยู่นะเว้ย
ใครวะ
น้องน้อง ออกมาได้แล้ว เออออกมาได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
<coughs> งั้น กูไปก่อนนะเว้ยไม่อยากอยู่เป็น ขวางคอ
ฉันขอโทษนะคะคือฉันได้ยินเรื่องทุกอย่างหมดแล้วอะ แต่ไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังนะคะ
นี่ คุณไม่รู้เหรอว่าผมดีใจแค่ไหนที่เจอคุณอีกครั้งนึงอ่ะ ผมอยากจะบอกคุณว่า เรื่องทุกเรื่องที่ผมพูดไปอ่ะ ผมพูดออกมาจากใจจริงๆนะ
ฉันก็ดีใจค่ะ ที่คุณพูดแบบนั้นน่ะ
นี่ ถ้าคุณไม่รังเกียจอ่ะ ผมอยากจะขอเบอร์โทรคุณอีกครั้งหนึ่งได้ไหม แลกกับอันนี้